เรามาทำเวทีย่อยๆนะครับเวทีในพื้นที่นะครับก็เลยเป็นที่นี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งนะครับที่เราจะนำประเด็นนะครับนอกจากจะคุยเรื่องสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่จะเป็นประเด็นระดับชาติแล้วเนี่ยถ้าเราทำเวทีระดับพื้นที่เนี่ยเราก็จะได้ประเด็นในระดับพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งสอดคล้องกับพื้นที่จริงๆนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งใจนะครับว่าอยากให้เกิดเวทีระดับพื้นที่แบบนี้นะครับครับ
ครับผม
น่าจะเป็นตัวแบบของประเทศไทยอีกตัวแบบหนึ่งนะธรรมนูญอสมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ช่วยเหลือพวกเราในการที่จะควบคุมป้องกันนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน ก็ในนามของ สมัชชาสุภาพอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่มหกรรมนี้ด้วยความยินดียิ่งและขอบคุณทาง ท่านรองเลขาธิการนะได้ มา เป็นเกียรติให้กับพวกเรานะครับในวันนี้แล้วก็จะได้ให้ความรู้ด้วยว่าทิศทางสมัชชา ในระดับของชาตินี้จะทำอย่างไร ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ภาพที่เราฝันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างคุณเห็นมือเล็กๆใช่ไหมแต่ละคนมีความฝันนะครับว่าอยากให้ ผมอยากให้อุบลเป็นอย่างนั้นจังหนูอยากให้อุบลเป็นแบบนี้จังนะครับแล้วเขียนความฝัน ความฝันพวกนี้มาเชื่อมร้อยต่อ ซึ่งกันและกันนะครับมันหนุนเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งความฝันเรื่องสุขภาวะไม่ใช่พูดถึงเรื่องเจ็บป่วยอย่างเดียวนะครับพูดถึงเรื่องความเสมอภาคพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมพูดถึงเรื่องขยะที่เราจะคุยกันนะครับทั้งหมดเนี่ยสูงอายุก็มีนะครับ และที่สำคัญก็คือกระบวนการ หารือคุยตกลง ไม่ใช่แค่มายกมือแล้วจบนะ เราเป็นข้อตกลงร่วมเพื่อจะก้าวไปด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับ สมัชชาก็เป็นจุดเริ่มต้นพวกเราก็ต้องเดินไปด้วยกันและการทำงานถามว่าใครจะมาช่วยพวกเรานี่แหละต้องมาช่วยกันนะครับภาพทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ
มุ่งสู่การเสริมสร้างสุขภาวะของประชาชน ภายใต้ ปลอดภัย ปลอดโรค ปลอดขยะ สร้างสุขลดทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่อีสานล่างสืบต่อไป ขอบคุณครับ